สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้พามาชมนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งอีกแล้วนะครับ ขนาดกลางนะไม่ถึงขนาดเล็กเกินไปนะคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งขนาดกลางนะครับ เข้ามาใหม่ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับคันนี้ Toyota นะครับ Avanza 1.5 รุ่น G เลยนะครับ ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 64,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ 419,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 7,600 บาทนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพใด ๆ เลย เรามาถ่ายให้พี่ๆได้ดูก่อนใครนะครับ จองก่อนนะครับ มีสิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ดีกว่านะครับ ไฟด้านหน้านะครับ คันนี้จะได้ไฟด้านหน้าเป็นแบบไฟหน้า Full LED แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วครบๆนะครับ นี่ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านตรงนี้นะครับ รอๆแบบนี้นะ เป็นรุ่น 7 ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะสำหรับ Avanza คันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ 1742 กระจังด้านหน้านะครับ ช่องรูลมตรงนี้เป็นสีดำเงาลายสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ เหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ รอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนนะครับ ด้านตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่รอยนะครับ ไม่ใช่รอยเบียด ไม่ใช่รอยอะไรนะ เป็นรอยแบบเมจิกเขียนนะนี่นะลบออกนะครับ ลบออกได้เลยนะครับนี่นะลบออกได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแล้วนะครับคันนี้ หล่อๆแบบนี้แม็กจะเป็นแม็กขอบ 15 นะยางเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ฟรี4เส้นนะครับ เป็นยางคันนี้เป็นยางแท้เดิมติดรถนะครับ อาจจะมีรอยแตกลายงาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีเลย4เส้นนะ เรามาเน้น body ตัวรถดีกว่าว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไหมนะพามาดูนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อซุ้มโช้คด้านในนะโช้คด้านในไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างให้อยู่แล้วนะครับ ด้านนงด้านในนะเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนนะ ไม่มีอ้านะครับ ไม่มีถอดแน่นอนนะ ด้านหน้ายังไม่มีถอดออกเลยนะนี่นะชุดทรงชุดสีสภาพสวยแบบนี้นะครับ นี่สีเท่ากันหมดทุกบานนะประตูเท่ากันหมดนะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วครบๆนะครับ นี่คิ้วกันสาดติดมาแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆทุกบานนะครับนี่กระจกเดิมๆทุกบานนะครับ ดูได้เลยนะ ดูจากตาตรงนี้ได้นะครับ มาจากเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในดีกว่า ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างซักเบาะให้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกตัวเลยล้างออกไปซักให้หมดนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับทำไมถึงมาถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะ บอกได้เลยว่า ถ้าไม่ถ่ายนะ พี่ๆไม่ได้ดูแล้วก็จะติดจองแล้วก็จะมีคนจ้องอยู่นะสำหรับ Avanza คันนี้นะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับคันนี้ นี่เลขไมล์แค่ 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 65,000นะครับนี่นะเป็นรุ่น G นะครับรุ่นท็อปนะครับคันนี้ก็จะพวงมาลัยเดี๋ยวทำการปรับสภาพให้หมดนะไม่ต้องห่วงนะรอยตรงนี้คือพี่ๆเอาไปได้น้องๆสภาพป้ายแดงแน่นอนนะตรงนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วพวงมาลัย3ก้านหล่อๆแบบนี้นะครับนี่หน้าจอจะได้เป็นแบบ touch screen แล้วด้วยนะ นี่แล้วก็จะมีกล้องมองหลังเดี๋ยวผมให้ดูกล้องมองหลังเส้นกะระยะมีมาแล้วนะครับคันนี้แอร์เย็นๆเลยนะครับเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะไมล์ 60,000 โลเท่านั้นแอร์จะสามารถปรับออโต้ได้นะ หรือเปล่านะคันนี้ นะ ขออภัยนะไม่ใช่แอร์ออโต้นะแต่เป็นแอร์แบบ manual นะครับแบบนี้นะเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็จะรูเสียบได้เป็นแบบ power outlet นะครับนี่เบรกมือก็จะเป็น manual นะครับ ด้านเบาะนะเดี๋ยวเราซักให้หมดนะครับอาจจะร่องรอยตามการใช้งานนะสไตล์เบาะผ้าก็อย่างนี้แหละครับพี่ อาจจะเปื้อนง่ายนะเบาะผ้าข้อเสียตรงคือเปื้อนง่ายนะแต่บอกเลยว่านั่งนุ่ม นั่งนุ่มจอดตากแดดไม่ร้อนนะครับมานั่งได้เลยนะด้านคอนโซลสวยงามสภาพดีไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้ก็จะมี เอกสารให้นะเอกสารให้เดี๋ยวเราเคลียร์เอกสารให้หมดนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ทำการล้างใดๆเลยนะฮะดูได้เลยบนหลังคาถุงคลุมยังอยู่นะเดี๋ยวเราทำการล้างขัดออกให้หมดนะตรงนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับพี่หรือพี่ๆท่านไหนอยากดูหลังการปรับสภาพแล้วแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมถ่ายให้พี่ดูได้นะหลังการปรับสภาพแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูด้าน body ตัวรถดีกว่านะพามาดู body ตัวรถนะครับหัวนงหัวน็อตแบบนี้เราล้างให้อยู่แล้วนะครับซอกด้านนี้นะผมมีทีมช่างจัดการให้หมดนะครับแต่บอกได้เลยว่า body สวยเดิมนะครับ นี่เดิมๆนะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับซอกประตูไม่มีขยับเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆใสๆนะครับแผงประตูสวยงามแบบนี้นะครับ นะนี่ด้านนี้นะครับเป็นอาร์คมีมาครบๆนะครับซีลเดิมนะครับด้านตรงนี้ซีลเดิมๆไม่มีแกะนะครับ มาดูที่รอยกระดูกงูด้านบนนะครับนี่เม็ดอาร์คเดี๋ยวผมให้ดูมีมาครบๆนี่แน่นตับนะครับผมบอกเลยแน่นๆเลยแทบไม่มีใครแกะดูเลยนะครับนี่แน่นๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่า สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ แน่นๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะเรามาเน้น body ตัวรถดีกว่าว่ามีชนมาไหมนะแต่ผมรับรองได้เลยลงในระบุสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนนะครับไม่มีชนมาแน่นอนนะครับคันนี้ด้านหลังนะเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ใหม่อยู่แล้วนะบงบอผมซักให้หมดทุกอย่างภายในรถคือทำสปาปรับสภาพให้หมดราคาเท่าเดิมไม่มีบวกเพิ่มนะด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้นะนั่งสบายๆแผงประตูสภาพสวยงามแบบนี้นะนี่ นะสนใจนะรีบติดต่อมาเลย Avanza มีมาน้อยนะน่าจะมีตอนนี้น่าจะมีแค่2คันนะรุ่น E กับรุ่น G นะแต่เป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปกว่านะรุ่น G นะครับนี่มาที่ด้านหลังนะครับโลโก้มีมาชัดเจนรุ่นจงรุ่น G นะครับไล่ฝ้ามีมาครบด้านหลังกระจกเดิมๆนะครับนี่กระจกเดิมๆที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาแล้วไฟเบรกดวงที่3นะครับด้านบนก็จะมี shark fin แบบครีบฉลามนะครับนี่ รุ่น G เลยนะครับ รุ่นท็อปนะเดี๋ยวพามาดูเปิดด้านท้ายให้ดูนะ ด้านท้ายด้านหลังตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะฮะอาจจะมีเขาไปเล่นสงกรานต์มาหรือเปล่านะเดี๋ยวเราทำการซักให้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผมต้องขออภัยด้วยนะบงเบาะนะครับ เราทำการซักให้หมดนะอาจบางทีอาจจะเป็นสภาพแรกเข้านะฮะสภาพแรกเข้าบางคันก็อาจจะสวยอาจจะเขอะหน่อยนะ บางคันก็อาจจะเขอะหน่อยนะ แต่ผมรับประกัน body ทุกคันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไฟท้ายยังไม่ได้ถอดเลยเห็นไหม ไฟท้ายไม่มีถอดนะครับ ประตูหลังไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ นี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้หัวน็อตเม็ดอาร์คมีมาครบนะครับ เราเน้นที่ body ตัวเดิมก่อนเรื่องความสะอาดหรือว่าเรื่อง ปรับสภาพเราทำให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ คือรับประกันได้ไปสวยแน่นอนนะครับ ด้านข้างตัวรถด้านนี้นะ รอยลักยิ้มไม่มีเหมือนกันนะครับ รอยลักยงลักยิ้มก็ไม่มีให้เห็นเลยนะ เพราะไม่มีการชนมาแน่นอน สีเดิมนะครับ สีเดิมทุก ทุกอันประตูเดิมหมดนะครับ ไม่มีการทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านฝั่งนี้ดีกว่า ด้านตรงนี้ไม่ใช่รอยนะ มันจะเป็นเมจิกนะครับ เมจิกขีดมานะ ภายในสภาพสวยนะครับ กิ๊บกิ๊บแบบนี้นะ เดี๋ยวเราทำการล้างให้หมดนะ ตรงนี้ก็ล้างนะครับ คือบอกให้ว่าคันนี้จะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากเห็นแบบหลังทำการปรับสภาพแล้วคือคนละคันเลยนะ พี่จะบอกได้เลยว่าเหมือนคนละคันเลยเดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องดีกว่า มาชมห้องเครื่องสำหรับเจ้าคันนี้ดีกว่า นี่มาครับเรามาดูกันคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi นะ บอกได้เลยว่า 1,500 cc นะ บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถึกทนนะครับถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ เครื่องยนต์1,500นะครับ ถือว่าไม่กินน้ำมันจนเกินไปนะ เป็นรถ7ที่นั่งขนาดกลางๆนะ ไม่เล็กจนเกินไปนะ ภายในไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ ไม่กินน้ำมันด้วยนะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วดูสภาพห้องเครื่อง สวยมากนะสำหรับคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อยู่แล้วภายในตรงนี้ก็ทำการปรับสภาพเปลี่ยนใหม่ทำความสะอาดให้หมดทุกอย่างนะ เรามาเน้น body ตัวรถดีกว่า body เครื่องดูได้เลย แต่ mark เดิมจากโรงงานมีมาครบหมดนะฮะห้องเครื่องไม่มีแกะนะครับ ไม่มีเยิ้มดูได้เลยนะ เครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะ ผมสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูอยู่นะหม้อน้ำเดิมหมดนะครับคานด้านหน้าเดิมๆนะครับคานด้านหน้าเดิมๆนะครับ สวยสวยมากๆสำหรับคันนี้นะฮะนี่แก้มด้านซ้ายนะครับ แก้มด้านซ้ายไม่มีขยับเลยหัวน็อตรูน็อตคมๆแบบนี้รูคมๆแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับซุ้มโช้คในสภาพดีนะยางซุ้มโช้คแล้วดูแผ่นเพจนะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแกะใดๆทั้งสิ้น เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงเล่มแน่นอนนะกล้ารับประกันได้เลยรถเราคัดสวยคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับนี่นะคานด้านขวาสภาพสวยแก้มด้านขวาอยู่ในสภาพดีนะซุ้มโช้คด้านในโอ้โหบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บนะครับสวยเดิมนะครับหัวนน็อตไม่มีขยับนะครับสองด้านเลยนะแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับซอกด้านในดูได้หมดนะครับอยากดูตรงไหนพี่แจ้งเข้ามาได้หมดนะผมรับประกันได้เลยว่า body เดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับด้านบนนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆหมดทุกอย่างนะครับซีลเดิมๆนะครับซีลด้านตรงนี้นะซีลฝากระโปรงเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ รับประกันได้เลยเดิมๆทุกอย่างนะไม่มีการตัดแต่งหรือว่าตัดต่อตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0622690550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยหรือ ID ไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้หน้าคลิปเลยนะ กด add เข้ามาได้นะหรือโทรเข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับเครดิตดีนะใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับออกรถอนุมัติภายในวันรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับ เซ็นเอกสารนะครับไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่นะครับผมมีบริการ พี่ๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะอยู่เหนือใต้ออกตกอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะเซ็นฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบอกได้เลยว่าครบครันคุ้มค่าแน่นอนนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะเป็นอาชีพราชการมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าทำอาชีพค้าขาย ทำสวนทำไร่ก็สามารถออกได้นะรถเราเนี่ยมีในสต็อกประมาณ 300-400 คันนะตอนนี้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับบอกว่ามาจาก YouTube นะผมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ1ปี 20,000 โลนะครับซ่อมศูนย์นะครับซ่อมศูนย์เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะถ้าพี่ๆท่านไหนอย่าลืม สนใจอย่าลืมติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0622690550 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรรอกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ